กลิ่นสำคัญอย่างไร หลายคนอาจตอบด้วยเสียงอันดังว่าสำคัญมากค่ะ เพราะเมื่อเกิดความเครียด การได้สูดดมกลิ่นหอม กลิ่นอันน่ารื่นรม ก็จะทำให้เกิดการผ่อนคลาย ลดความตึงเครียดของจิตใจได้ ยิ่งไปกว่านั้น กลิ่นยังช่วยบำบัดเยียวยา และฟื้นฟูรักษาสุขภาพอีกด้วยค่ะ นายแพทย์อลันเฮิร์ตจากสหรัฐอเมริกา ได้ทำการทดลอง โดยให้คนอ้วน ดมกลิ่นแอปเปิลเขียว กล้วย ในเวลาที่รู้สึกหิว พบว่าสามารถลดความอยากอาหารและลดน้ำหนักลงได้ งานวิจัยอื่นๆยังพบว่ากลิ่นโรสแมรี่จะช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ กลิ่นเปปเปอร์มินต์ช่วยเสริมพลังสร้างความมั่นใจ กลิ่นลาเวนเดอร์ผสมกุหลาบจะช่วยผ่อนคลายอารมณ์ในวันที่สตรีมีประจำเดือนได้ ประโยชน์มากมายขนาดนี้คงต้องเลือกสักกลิ่นมาบำบัดจิตใจกันแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์นะคะกับรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะรายการที่นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับความสวยความงามและสุขภาพของคุณผู้ชมนะคะเรียกว่าส่งตรงให้คุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องกลิ่นค่ะคุณผู้ชมเขาว่ากันว่ากลิ่นนะคะสามารถสร้างเสน่ห์สร้างอารมณ์สร้างจินตนาการได้แถมยังมีความหมายสื่อสารความรู้สึกต่อกันได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาศึกษาดูซิว่าเอ๊ะเราจะเลือกกลิ่นอย่างไรเพื่อความสุนทรีนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมอยากจะเลือกเอาไปฝากใครไปมอบกับใครเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะคะวันนี้ค่ะดิฉันเลยเชิญกูรูผู้รู้เรื่องนี้โดยเฉพาะนั่งอยู่กับดิฉันแล้วค่ะอาจารย์วิชาญเวชสุวรรณหรือว่าอาจารย์ขุนนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่ขุนค่ะ
ครับสวัสดีครับมด
พี่ขุนค่ะกลิ่นหอมใครๆก็ชอบมากกว่ากลิ่นเหม็นอยู่แล้ว
อ่าแน่นอนครับใช่
ต้องขออนุญาตถามค่ะว่าความหอมส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราอย่างไรบ้าง
มันลึกซึ้งนะคุณมดเกี่ยวกับเรื่องของความหอมเนี่ยมันสื่อสารถึงอารมณ์ได้มากมาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องใช้วิธีการยกตัวอย่างเป็นภาพประกอบ
อืม
อ่ะคุณมดเคยไหมว่าเวลาที่เราไปในที่สาธารณชุมชนสักที่หนึ่งอาจจะเป็นโรงหนังบนรถไฟฟ้าหรือว่าในห้างสรรพสินค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาที่มีคนคนหนึ่งเดินผ่านเราแล้วกลิ่นมันตรงสเปคอะ เราไม่เห็นตัวเขาอะ
ปกติเจอแต่กลิ่นเหม็น ไม่ค่อยเจอกลิ่นตรงสเปคเท่าไหร่
<laughs> ถ้าเกิดสมมุติเราเจอ
สมมติว่าตรงสเปค
อา
เราจะเหลียวหลัง
เราจะอยากจะไปดมว่ากลิ่นอันนี้มันมาจากใคร
คงอาจจะไม่อยากดมอยากจะดู
อา
ว่าแบบเอ๊ะนางเป็นใครนะอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า บางครั้งเนี่ยกลิ่นหอมอันเนี้ยมันทำให้เราอยากเดินตามเลยด้วยซ้ำไป
เออน่ากลัวนะนี่น่ากลัวเราอยากแต่เข้าใจคือเหมือนกับแบบเฮ้ยถูกใจอะแล้วมันเกิดความรู้สึกแบบเหมือนบวกอะ
<laughs> ครับ อาใช่ แล้วบางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้เราอยากจะไปถามเขาเลยว่าขอโทษนะคุณคุณใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรเหรออยากจะไปซื้อใช้บ้างกลิ่นนี้ถูกใจจังเลยหรืออาจจะซื้อเอาไปให้แฟนใช้กลิ่นเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้ดมแล้วมีความสุข
อืม เออเป็นนะบางทีเราไปตามสถานที่เช่นแบบโรงแรม
อา
หรือแบบไปตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการแบบใช้กลิ่นหอมอะอาจารย์
ใช่ อาใช่
พอเราเดินเข้าไปปุ๊บเรารู้สึกเหมือน ชอบที่นี่ไปเลยอะ
อาครับ
คือยังไม่ทันจะไปที่ไหนเลยนะเดินเข้าไปเปิดประตูไปเจอเหมือนล็อบบีโรงแรมเนี่ยพอเราถ้าเกิดได้กลิ่นที่เหมือนกับเรารู้สึกสบายใจอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ฉันชอบที่นี่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นที่ใช้กับคนหรือกลิ่นที่ใช้กับสถานที่ต่างๆมันก็จะให้ความรู้สึกที่ต่างกันแล้วแนวกลิ่นก็จะไม่เหมือนกันด้วย
ค่ะ อืม อืม อาแล้วมันมีแบบไหนเช่นแบบมดก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะอาจารย์ว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงชอบกลิ่นประมาณเนี้ย
ถ้าหากว่าเป็นกลิ่นสำหรับที่ใช้กับคนเนี่ยอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับรสนิยมแล้วก็เคมีของคนคนนั้น
ค่ะ อืม อ๋อ
เพราะว่าเคมีของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันรสนิยมและความรู้สึกก็ไม่เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นความชอบในเรื่องของกลิ่นในส่วนของตัวบุคคลที่จะ
ค่ะ ไม่เหมือนกันอ้อ ค่ะ
ดมกลิ่นกายของคนแต่ละคนก็จะแตกต่างไปจากสถานที่
อา ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องของสถานที่เนี่ยมันค่อนข้างจะแคบ
อา
ว่าถ้าเกิดอยู่ในห้องนอน
อืม
แนวกลิ่นควรจะเป็นยังไง
สบายๆอา
แล้วก็อยากเข้าไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าเรารู้สึกผ่อนคลายและเราอยากจะหลับ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปในห้องน้ำกลิ่นก็ควรจะรู้สึกสดชื่นอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วรู้สึกผ่อนคลายสบายๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นห้องรับแขกก็ควรจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆซึ่งรู้สึกอยากนั่งพักผ่อนรู้สึกอบอุ่นอบอุ่นนิดหนึ่งแต่อย่าหวานมาก
อืม เออ อบอุ่นหน่อย อา ค่ะ
ถ้าหวานมากก็เวียนหัวได้ เพราะว่าเราไปทำงานมาทั้งวันสมมุตินะพอกลับมาบ้านมาเจอกลิ่นหอมหวานๆมากๆบางครั้งมันรู้สึกเวียนหัวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นกลิ่นที่รู้สึกสบายๆแล้วก็เบาๆผ่อนคลาย
เออ ค่ะ เวียนหัวเออ ค่ะ คราวนี้เขามีแนวกลิ่นไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เขามีแนวเขามีทฤษฎีอยู่ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
มีสิ ใช่ๆแนวกลิ่นในแต่ละแนวเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากแล้วมันจะโยงใยไปถึงการนำเสนอน้ำหอมให้กับบุคคลแต่ละคนด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้แนวกลิ่นนี่แหละจะเป็นตัวที่จะกำหนดว่าคนคนนั้นเราจะเลือกน้ำหอมกลิ่นแบบไหนให้คนคนนั้นได้ดม
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่รู้สึกเวียนหัวมันจะมีกลิ่นน้ำหอมที่เรารู้สึกว่ากลิ่นแบบนี้เราดมไม่ได้บางคนถึงกับปวดเศียรเวียนเกล้ากันขึ้นมาเลยทีเดียวนะ
อืม ไม่ชอบ เออ เออ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องถามผู้ที่จะมาซื้อน้ำหอมกับเราหรือเราจะไปแนะนำน้ำหอมให้เขาเนี่ยว่าเขาอยากจะได้น้ำหอมแนวกลิ่นแบบไหนเพื่อเราจะได้เลือกน้ำหอมที่เป็นกลิ่นแนวนั้นให้ตรงสเปคให้เขาดม
อืม ค่ะ
ไม่เลือกแนวกลิ่นที่เขาไม่สามารถดมได้
อา ค่ะ
เช่นถ้าสมมุติเขาบอกว่าเขาชอบกลิ่นน้ำหอมที่มาจากดอกไม้นานาพันธุ์แต่ไม่ต้องหวานมากนะอยาก
แนวที่หนึ่งอาจจะมาจากพวกดอกไม้
floral เป็นแนว
อา
floral แต่บางคนก็บอกว่าถ้าดอกไม้อย่างเดียวมันก็อาจจะหวานไปขอ
ค่ะ
fruity นิด
อาแบบที่สองมีแบบ fruity อีกเป็นพวกแบบผลไม้
ๆอา ใช่ก็พวกผลไม้เนี่ยส่วนมากที่นิยมเอามาผสมก็จะเป็นพวก
อา ค่ะ
lime หรือ orange เป็น citrus ซึ่ง
อืมเป็นพวก citrus อะฮะ
ใช่ครับก็จะเป็นกลิ่นที่ออกเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง
อ
อะฮะซึ่งให้ความรู้สึกซุกซน
ค่ะ อา
มั่นใจกระปรี้กระเปร่าแล้วก็ท้าทาย
อา
มีบุคลิกความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้นเพราะผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่ชอบหวานเกินไปเหมือนกันอาใช่
ค่ะ ไม่ชอบค่ะ มีแบบ floral แล้วมีแบบ fruity แล้วมีแบบแนวอื่นไหมอ๋อมีแบบสปอร์ตอีก
สปอร์ต ใช่แนวของสปอร์ตเนี่ยเป็นกลิ่นที่คนใช้ได้ง่ายๆเพราะมันไม่ค่อยเวียนหัวมันจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกที่สดชื่นกระปรี้กระเปร่า
อืม มันเหมาะกับผู้ชายไหมอาจารย์
ผู้หญิงบางคนเขาก็ชอบนะผู้หญิงจำนวนมากชอบกลิ่นน้ำหอมแบบสปอร์ต
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ามันอ่อนโยนแล้วเบา
อืม
พอได้กลิ่นแล้วรู้สึกมัน
fresh นะ
fresh มัน active มันกระตือรือร้นกระปรี้กระเปร่าแล้วก็อยากจะเข้าไปร่วมกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่
อืม
ในตรงนั้นน่ะที่เป็นกลิ่นแนวสปอร์ตมันจะคล้ายๆกลิ่นผู้ชายนิดๆแต่ไม่แข็ง
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเกิดแข็งก็จะกลายเป็น for men ไปเลยเป็น
ผู้ชายไปเลย
masculine ไปเลย
อ๋ออาจารย์ขาคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถใช้น้ำหอมได้หลากหลายแนวไหม
อา ใช่สิ ในแต่ละอารมณ์ในแต่ละกิจกรรมในแต่ละ
ค่ะ
activity ในแต่ละวันน้ำหอมก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วย
ควรเปลี่ยนใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องถ้าสมมุติว่า
มันมีจุดดียังไงเปลี่ยน
เพื่อให้มันสอดคล้องไปกับสถานที่ไง
อืม
ถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยสมมุติว่าเราจะไปเที่ยวสถานที่ที่เขาเป็นโรงแรมที่จัดงานแบบ elegant หน่อยหรูหราหน่อยน้ำหอมก็จะเป็นควรจะเป็นออกแนวที่ดูหรูหรา
หรูหราหน่อย อา
ภูมิฐานและดูสง่างาม
อา
มีความรู้สึกว่าดมแล้วอื้อฮือคนเนี้ยดูใหญ่โตดูภูมิฐานดูมั่งมีดูสุขุม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจารย์ขาการดมแล้วเรารู้สึกว่าภูมิฐานมั่งมีเนี่ยมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวไหมคือบางคนมันดมมันอาจจะไม่รู้สึกมั่งมีก็ได้นะ
โดยเฉลี่ย
มันเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์มีไหมอาจารย์
คนส่วนใหญ่จะรู้สึกแบบนั้นหากเขาก็มีทำการวิจัยว่าสารสกัดจากน้ำหอมที่เป็นสกัดมาจากแบบเนี้ยจะให้ความรู้สึกแบบนี้กับคนส่วนใหญ่
อา ค่ะ อืมคือเขาพอจะมี
ก็อาจจะมีเพี้ยนบ้าง
บ้างเออ
อาครับคนที่ไม่เห็นด้วยก็คือคนที่ดมกลิ่นนั้นแล้วเวียนหัวไปเลย
คือไม่ชอบ
เขาไม่ชอบคือไม่ถูกจริตไม่ถูกเคมีกันนั่นเอง
อ๋อ เอออย่างงี้นี่เองค่ะคราวนี้ใน
ครับ ครับ
Giffarine ค่ะอาจารย์เรามีการใช้ศาสตร์หรือศิลป์เกี่ยวกับเรื่องกลิ่นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เข้ามาช่วยอะไรบ้างไหมใน Giffarine
ก็หลายอย่างนะเรามีน้ำหอมที่ใช้ในการบำบัดด้วย
อืม อ้อ
ที่นอกเหนือจากน้ำหอมที่ใช้ฉีดตัวคนแล้ว
ฉีดตัวเพื่อความกลิ่นหอมงดงามอืม
อะฮะแล้วก็ใช้สำหรับเอาไปใส่ในสถานที่ต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีกลิ่นอับ
อืม
ก็เอาไปใช้สำหรับแก้ได้ก็มีเหมือนกัน
อ๋อเออ
ก็มีหลายอย่าง
ค่ะ
อะฮะ
อาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะเช่นเราอาจจะแบ่งเป็นหมวดดีไหมอาจารย์
อะฮะ
เริ่มต้นคือเอาอะไรดีเอาที่มันเป็นกลิ่นที่ใช้เฉพาะสถานที่ก่อน
อะฮะ
อา
ถ้ากลิ่นที่ใช้เฉพาะสถานที่เราก็จะมีถุงน้ำหอมหรือถุงหอม
ถุงหอมอ้อ
อาใช่ครับถุงหอมก็จะเอาไว้ใช้สำหรับใส่ในสถานที่ที่ค่อนข้างจะเล็กๆและจำกัดพื้นที่
ถุงหอมค่ะอาจารย์มดเนี่ยชอบมาก
ครับ อะฮะ
ตู้เสื้อผ้า
ใช่
เนาะมันจะแบบพอเราเปิดมาแล้วมันเหมือนแบบใส่ชุดอะไรก็สวยอะวันเนี้ย
ตู้โชว์ที่เราสะสมของสวยๆ
อา ใช่เลยใช่เลยเพราะว่ามันจะมีแบบถ้าเป็นตู้ไม้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นนิดหนึ่งเหมือนกัน
อาใช่ ครับมันจะมีกลิ่นแล้วพอปิดเอาไว้นานมันก็มีกลิ่นอับด้วยบางทีเผลอมีกลิ่นสาบด้วย
<chuckles> ค่ะที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะมดเชื่อว่าอาจารย์ก็น่าจะใช้
ครับ
มดเอาไว้ในกระเป๋าเดินทาง
อา
อา
อันนี้ดีเลยเพราะบางครั้งเนี่ยในกระเป๋าเดินทางเราก็ใส่เสื้อผ้าที่ใช้แล้ว
ค่ะ ใช้แล้ว
มันก็จะมีกลิ่นเหมือนกัน
เวลาเราแบบว่าเปิดออกมามันรู้สึกแบบผ่อนคลายอะเวลาเราเดินทางไปไกลๆอย่างงี้นะคะ
อาครับ อาใช่ บางทีเราไม่ได้ฉีดเสื้อผ้าในน้ำ ในกระเป๋าแต่ในกระเป๋ามันมีกลิ่นที่อบอวลอยู่นะเปิดออกมาเสื้อผ้าก็หอมไปแล้วอะนะครับ
ค่ะ อา ค่ะที่สำคัญค่ะอาจารย์มดแอบเห็นมีขวดอยู่ด้านหน้า
อาช อาใช่ครับเรามีถุงหอมครับ
อา เรามีถุงหอม
นี่ครับแล้วเราก็มี
อา
refill ด้วย
มี refill ด้วย
อาใช่ใช้สำหรับเอาไว้เติมเวลาที่กลิ่นในถุงหอมเนี่ยกลิ่นเขาหายไปแล้ว
เออ
นะครับวิธีการนะขออนุญาต
ได้เลยอยากจริงๆแล้วอยากเห็นเหมือนกันค่ะว่าข้างในเป็นอะไร
บอกเลยครับ เพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะไม่ทราบคิดว่าเอ๊ะไปหยดน้ำหอมแล้วบางคนไม่ได้เปิดถุงออกมาแล้วก็หยดข้างนอกอาจจะ
อ้อ
ไม่ใช่นะครับก็เปิดถุงออกให้เรียบร้อยเสียก่อนเนี่ยครับถุงหอมจะอยู่ข้างในนี้
อา
ข้างในเนี่ยจะทำมาจากแก่นไม้หอม
อืม
อาจจะเป็นแก่นไม้ที่คุณภาพดีแล้วมีกลิ่นหอมอยู่ในตัวของตัวเองด้วยครับถ้ากลิ่นมันหมดไปแล้วก็เปิดน้ำหอมแล้วก็เหยาะใส่
ค่ะ เออ เติมอ๋อ
แล้วก็เอาไปใส่ใช้ได้ต่อไป
อาประหยัดนะเนี่ย
อาใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงบริเวณตรงไหนที่บ้านเราที่เป็นสถานที่ที่มันจำเพาะแคบๆซึ่งเรามักจะปิดเอาไว้แล้วมันอาจจะเกิดกลิ่นอับขึ้นมาได้ก็เอาไปใส่ได้ทุกที่เลย
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ใส่ได้เลยเอออันนี้
ครับใช่ครับ
work ถุงหอมนะคะเขาเรียกว่าถุงหอมเจอเรเนียม
ครับ อาใช่
นะคะอะอีกตัวหนึ่งค่ะที่เรียกว่าใช้ในการเพิ่มความสุนทรี ในการใช้ชีวิต
อาครับ อาใช่ๆก็มีหลายอย่างเลยนะครับในเรื่องของเพิ่มความสุนทรีย์ก็อาจจะเป็นในกลิ่นในรูปแบบของสปาหรืออาจจะเป็นสเปรย์ปรับอากาศ
ค่ะ ค่ะ อา อ๋อ Giffarine ก็มีหนูเคยเห็นเออ
อาฮะ เรามี นี่ครับนี่ครับอะฮะเรามีกลิ่นของน้ำมันหอมยูคาลิปตัส
โอ้โฮกลิ่นนี้
ซึ่งเป็นกลิ่นยอดนิยมของโลกเลยกลิ่นหนึ่งซึ่งใค่รดมแล้วก็ต้องชอบ
เออ ใช ใช
เพราะว่าค่นเป็นภูมิแพ้เยอะแล้วก็เป็นหวัดง่ายแล้วคนจำนวนมากเนี่ยทำงานเครียดก็มักจะเครียดแล้วก็ปวดหัวเนาะกลิ่นเนี้ยมันจะช่วยทำให้รู้สึกสดชื่น
อืม ค่ะ ค่ะ
fresh ขึ้นมาเลยแล้วมันก็โล่งไปจมูกโล่งไปที่ตาโล่งขึ้นไปถึงสมองกันเลยทีเดียว
อืม ค่ะ มันมีความรู้สึกว่าเย็น
มันเย็น
แล้วก็เป็นกลิ่นที่เรียกว่ายอดนิยมคนโดยส่วนใหญ่ชอบ
มันเย็นสบาย พี่ซื้อ2ขวดเอาไว้2ที่
อา
1ขวดเอาไว้ในห้องนอน
ค่ะ
อีก1ขวดเอาไว้ในรถ
อ๋อ
เพราะเวลาที่ขับรถเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันมีประโยชน์สำหรับคนที่ขับรถนะมด
รถติด <chuckles> เครียด
เวลาที่เครียดก็ฉีดได้และเวลาที่รู้สึกง่วง มันก็ช่วยได้เพราะเวลาแต่ว่าฉีดไกลๆนะครับแล้ว
เออ เอาไปฉี่หน้าตัวเองไม่ใช่นะ
ฉีดไกลๆที่อยู่ในพื้นที่ในรถไกลๆเสร็จแล้วกลิ่นมันจะระเหยออกมาแล้วมันจะมาเข้าที่ตามันก็จะรู้สึกตามันจะสว่างโล่งขึ้นมาโอ้โฮหายง่วงเลยขับรถไปได้อีกยาว
ค่ะ อื ม อา แล้วมันก็มีความสุข เออจริงๆแล้วสเปรย์เนี่ยมดว่าเหมาะนะ
เหมาะ
อาจารย์เพราะว่าอย่างเราสองคนเดินทางบ่อยอย่างที่เมื่อกี้บอกอะค่ะถุงหอมเราไว้ในกระเป๋าเดินทางสเปรย์เนี่ยมดติดไปทุกที่เลยนะ
อะฮะ ใช่ๆอ้าวถูกเลย
เพราะว่าคือเราไม่รู้ไงเราไปหลายจังหวัดถูกไหมอาจารย์เราไปอยู่ตรงไหนก็พักที่นั่น
ใช่ๆๆ อะฮะ
นะคะไปเจอคนนู้นคนนี้คนนั้นบางทีในห้องโรงแรมเนี่ย
อา
เราก็ใช้ตัวเนี้ยฉีด
ใช่บางครั้ง ห้องของสถานที่บางสถานที่เขาก็
อืม
มีกลิ่นอับซึ่งกำจัดไม่หมดได้เหมือนกัน
อา ใช่ค่ะ
แล้วกลิ่นบางกลิ่นที่เขาเอามาฉีดก็ไม่พึงประสงค์เราอีก
ใช
บางที่ก็เวียนหัวได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นกลิ่นเนี้ยสดชื่นยังไงยังไงก็ปลอดภั
อา รับรอง
ย ใครๆก็ชอบ
รับรองว่าถูกใจแล้วอาจจะแบบว่าฉีดก่อนเริ่มประชุมกลุ่มย่อยเลยนะอาจารย์เพื่อแบบว่า
ถูกใจแน่ๆ <laughs> ได้
สร้างบรรยากาศให้มันสดชื่นคึกคัก
สร้างบรรยากาศ สดชื่นสดชื่นกระปรี้กระเปร่าหายง่วงหายสลึมสลือกันไปเลย
เออ
หายใจหายคอโล่งจมูกด้วย
หมดว่าอันนี้ work มาก
work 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 รับรองได้เลยว่าใครใช้แล้วต้องชอบแน่ๆครับ
นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะในเบรกนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกลิ่นในการปรับบรรยากาศ
ครับ
ในห้องในรถในตู้เสื้อผ้านะอาจารย์นะแต่เดี๋ยวในเบรกต่อไปค่ะเราจะมาดูกันถึงเรื่องที่ว่าเอ๊ะเราจะเลือกกลิ่นยังไงที่จะใช้กับตัวเราละอาจารย์
หลายที่เลย อาใช่ครับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่รับ
นะคะ ใช ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ